สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็เป็นกิจกรรมของเราค่ะ เรากำลังแพ็คปลาชะโอนนะคะ ขนาด สามถึงห้า เซนติเมตร ให้กับลูกค้าวันนี้ก็บอกเลยว่าตัวสวยๆ คุ้มๆเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาชมตัวกันเนาะวันนี้ลูกค้าล็อตสองท่านนี้สั่งไว้ หนึ่งพัน ตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอัดปลาให้ลูกค้ากันค่ะล็อตหนึ่งชุดสองนะคะ เราจำหน่ายไปแล้วหนึ่งชุด และนี่ก็เป็นชุดที่สองของเรานะคะ ก็ดีใจค่ะทำสามแม่เองนะคะ แต่เราก็ได้ขายนะคะ เป็นชุดๆไปเลย เอามาดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ สวยมากตัวสวยๆเลยค่ะ พร้อมที่จะแพ็คให้ลูกค้าแล้วนะคะ อ้วนๆสวยๆเลย นี่เราก็จะทำการงดอาหารให้ด้วยนะคะ เมื่อวานก็จะ แทบไม่ค่อยได้ให้อาหารเลยจะเบาๆอาหารนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยเดินทางไปถึงลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่มีขี้นะคะ จะได้ไม่มีขี้ปลาแล้วก็น้ำก็จะได้คุณภาพดีด้วย เดี๋ยวเราก็ มาดูการนับนะคะของเราสักเล็กน้อยเนาะกิจกรรมวันนี้นะคะ ค่อนข้างจะหาชมได้ยากหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าก็รอคอยมาประมาณ สามสี่ อาทิตย์ได้นะคะ กว่าเราจะได้ออกจำหน่าย ถ้าว่าไปก็เร็วนะคะ แต่ว่าไปก็เร็ว แต่สำหรับปลาชะโอนแล้วเนี่ย เป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนทุกๆขั้นตอนเลยนะคะ ตัวสวยมากแล้วก็ตอบรับอาหารสำเร็จรูปได้แล้วด้วยนะคะ สวยๆเลยแข็งแรงมากค่ะ อากาศหนาวแล้วแต่ปลาเราก็ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่นะคะ นี่เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมกิจกรรมในวันนี้ เราก็อยากจะต่อเนื่องในเรื่องของปลาชะโอน ตั้งแต่เริ่มเพาะเลยนะคะ เริ่มเพาะคัดไซส์กินอาหารการดูแลทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ จนถึงขั้นตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการออกจำหน่าย ต่อไปถ้าระบบน้ำเราดีเราก็อยากจะทำไซส์ที่มากกว่าไซส์ราคาสองบาทนะคะ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นระบบน้ำ auto มือกัน <laughs> auto มือคืออะไรคือเราเตรียมน้ำใสกันแบบทุกวันนะคะ ทุกวันวันละบ่อกลมๆแบบนี้เพื่อที่จะไดโวนะคะ ก็ค่อนข้างลำบากแต่ว่าในรอบหน้าเนี่ยระบบน้ำเราดีขึ้น เราจะเป็นระบบน้ำที่สามารถหมุนเวียนได้แล้วโอเคนะคะ มาสั้นๆมาให้ชมว่าการทำปลาชะโอนให้ได้ผลผลิตจำหน่ายเนี่ยก็เป็นอะไรที่ใส่ใจนะคะ ไม่ไม่ไม่บอกเลยว่ามันง่ายนะคะไม่ได้บอกว่ามันง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก แต่อาศัยความใส่ใจความละเอียดทุกขั้นตอนเท่านั้นเอง เดี๋ยวขออนุญาตนับปลาให้ลูกค้าก่อนนะคะ วันนี้ก็ลาไปสั้นๆแค่นี้สำหรับคนที่สนใจสั่งจองล็อตหน้าค่ะล็อตหน้านะยังยังมีคิวจองไม่มาก เราจะส่งจำหน่ายก่อนปิดปีใหม่นะคะล็อตหน้าใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลย ก่อนลาไปก็ให้ชมปลาชะโอนเราก่อนสวยๆนะคะนี่เลย นี่เลยนะคะ สวยๆ เดี๋ยวนัดก็จะนับปลาแล้วเนาะ แข็งแรงมากนะคะ โอ้ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีคุณพลกิจนะคะ สวัสดีพี่ๆด้วยค่ะ บายค่ะ บ๊ายบาย โชคดีวันพุธนะคะ วันพุธหรือพฤหัสแล้ววันพุธนะคะ สวัสดีวันพุธนะคะ ทักทาย ขอให้เป็นวันที่มีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ